สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เจอกันวันนี้ก็วันที่ 9 มิถุนายนพี่น้องนะครับผม โดนฝนนิดเดียวพี่น้องครับ รู้สึกจะเป็นไข้เป็นหนาวแล้วพี่น้อง เดือนนี้ก็เดือนแห่งการทำไร่ทำนาพี่น้องครับนะ สำหรับพี่น้อง FC ท่านไหนมีนาก็คงจะไถกันสนุกแหละช่วงนี้พี่น้อง ก็วันนี้จะมาปลูกไม้หน่อยพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่น้อง FC ไปดูดอกชวนชมกันนะครับ ก่อนอื่นจะขออนุญาตปลูก ราชินีพันดอกก่อนพี่น้องเป็นไม้ที่ได้รับผลกระทบนะครับนี่กิ่งหักหมดนะครับเสียหายหมดแหละ มีแต่แผลพี่น้องครับนี่ต้องเอามาทำใหม่พี่น้องครับ แขวนไว้นานแล้วพี่น้องครับรากก็ตัดทิ้งหมดแล้วพี่น้องครับนี่ทำใหม่นะครับ แขวนไว้ หลายเดือนแล้วพี่น้องครับนี่ เป็นไม้ที่จะเอาไว้ทำบอนไซพี่น้องกลายเป็นว่าต้องมาเริ่ม นับใหม่พี่น้อง <coughs> ทำไม่ได้พี่น้องครับ ก็จะปลูกเอาไว้ทำสายพันธุ์พี่น้องครับนะไม่อยากจะไปหาซื้อพี่น้อง ฝนตกแบบนี้นะครับพี่น้องครับปลูกเสร็จก็ไปวางไว้รอฝนมาพี่น้อง ฝนไม่มาตอนเช้าก็น้ำมารดเอาครับ เดี๋ยววันนี้พาเดินดูดอกชวนชมพี่น้องนะครับ <coughs> เริ่มบานเยอะแล้วพี่น้องครับ ไปดูว่าไม้ที่นั่งแท่นเอาไว้เป็นดอกแล้วนะครับพี่น้องครับดอกเขาจะกลายพันธุ์กันไหมนะครับพี่น้อง แล้วก็มีบางดอกที่บานจน <coughs> ร่วงโรยไปแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวปลูกไม้เสร็จจะพาไปเดินดูดอกชวนชมกัน พี่น้อง อากาศเปลี่ยนพี่น้องครับ ทุกทีนี่ไม่พลาดพี่น้องครับผมนะครับ ถ้าอากาศเปลี่ยนนี่ผมจะกินยาพาราเลย กิน2 เม็ดเลยพี่น้อง ถ้ารู้ว่าอากาศเปลี่ยนมีฝนมาหน่อยผมจะกินยาพารารัดไว้เลยพี่น้อง แต่รอบนี้ลืมไปพี่น้องครับนึกไม่ถึงเลย เรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องนะครับ ราชินีพันดอกนะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้อง FC ไปเดินดูชมกันพี่น้องนะครับดอกไหนสวยดอกไหนไม่สวยนะครับพี่น้องครับ ดอกไหนสวยถูกใจก็ จำเชื่อไว้พี่น้องนะครับจำสีดอกไว้ จะได้ไปหาซื้อเขา เพื่อมาต่อยอดนะครับเอามาขยายพันธุ์กันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้องครับปลูกเสร็จก็มาวางไว้อย่างนี้พี่น้อง วางไว้ในปูนนี่แหละ <coughs> รอให้ฝนตกก่อนครับ นี่เมื่อวานก็ปลูกไปต้นนี้พี่น้องครับเนี่ย จะบานแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้อง FC เดินดูดอกชวนชมกันพี่น้องนะครับที่แน่ๆจะต้องมีแน่นอนพี่น้องหนอนผีเสื้อนะครับ ว่าเป็นช่วงนี้ช่วงฝนตกพี่น้องนะครับ ผีเสื้อก็จะบินมานะครับ วางไข่พี่น้องอันนี้ก็เฟอร์รารี่แหละนี่ เป็นธรรมดาพี่น้องนะครับ ดอกเขาน้อยไปหน่อย เรื่องความสวยนี่สวยสุดๆแล้วแหละครับ นี่ก็เป็นขาวนำโชคพี่น้องครับเนี่ยดอกขาวนำโชคครับเนี่ย ดอกขาวนำโชคนะพี่น้อง ขาวจริงๆนะครับ เอาไว้โดนฝนอยู่นี่แหละพี่น้องไม่ได้เก็บไว้เลย ส่วนนั้นก็เป็นหงเหินพี่น้องครับนี่ดอกหงเหิน ดอกหงเหินก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องครับดอกใหญ่มากครับ มาดูฝั่งนี้พี่น้องดอกนี้ดอกอะไรนี่ สีไพรพี่น้องสีไพรสีไพรมองดูแบบนี้ จะเหมือนมายาพี่น้องแต่ไม่ใช่นะพี่น้องครับ ว่าแรกๆเขาจะออกสีเหลืองๆแบบนี้พี่น้อง ทีนี้เขาก็จะเปลี่ยนสีมาแบบนี้ ก็คล้ายๆมายาพี่น้อง ดอกชวนชม สีไพรนะครับ ส่วนไม้ที่นั่งแท่นเอาไว้พี่น้องครับนี่ยังต้องลุ้นอีก ไม่ได้ออกไปสู้ลมสู้แดดร้อนๆเลยพี่น้องครับ ก็จะเลี้ยงเอาพุ่มมันก่อนพี่น้องครับสำหรับไม้11สีใช่ไหมพี่น้องนี่ ผมก็จะเลี้ยงเอาพุ่มมันก่อนครับนี่ ดอกมันก็ มันมีอยู่2ดอกไอ้2สีพี่น้อง ตัวนี้สีอะไรคาราเมลครับนี่คาราเมลน้อง ดอกคาราเมลแน่นอนไม่กลายพันธุ์แน่นอน ผมว่าจะเลี้ยงเอานะครับพี่น้องครับ เพราะว่าไม้ต้นนี้น่าจะไม่มีปุ๋ยพี่น้อง ก็เลยยังไม่อยากจะเอาออกไปสู้ฝนเท่าไหร่นะครับ ก็จะเลี้ยงให้ เขามีพุ่มใหญ่ๆก่อนพี่น้องครับให้มีใบเยอะๆพุ่มใหญ่ๆกว่านี้ก่อน ผมถึงจะ เอาออกมาเพื่อเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้พี่น้อง อาจจะเป็นกระถางเดิมนะครับแต่ผมจะเปลี่ยนดินให้ใหม่นะครับนี่ สำหรับแฟนซีต้นนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนส้มจิ๋วพี่น้องครับนี่ แน่นอนเลยส้มจิ๋วนะครับ ลักษณะของเขาจะโดดเด่นที่ช่อดอก <coughs> นี่ครับพี่น้อง บางดอกก็ สีดำๆนี่ไม่บานแน่นอนพี่น้องดอกเสียนะครับ นี่ จุดเด่นของเขาเลยพี่น้องครับเวลาเขาจะมีดอกนะครับช่อดอกเขาเยอะมากพี่น้อง ดอกเยอะมากนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของส้มจิ๋วพี่น้องครับ ดอกหวาน สวยงามครับพี่น้องดอกส้มจิ๋วนะครับ แล้วก็ น่าจะมีหนอนแล้วนี่พี่น้องครับนี่ หนอนผีเสื้อนะครับพี่น้อง แต่จะไปอยู่ตรงไหนอ่ะแค่นี้แหละหากันเลยทีนี้พี่น้อง นี่ก็หนอนผีเสื้อครับเนี่ย เราต้องเก็บออกพี่น้องครับเก็บออกไปนะครับ ไม่เก็บออกเขาก็จะกินดอกชวนชมเรานะครับเราก็จะไม่ได้เห็นดอกชวนชมนะครับพี่น้อง อยู่ใต้ใบมั่ง นะครับ ถ้าเราไม่เจอไข่มันพี่น้องครับเราก็จะต้องอาศัยว่า ร่องรอยมันกินใบไปแล้วนะครับเราถึงจะเห็นเขานะครับสำหรับ หนอนผีเสื้อนะครับพี่น้องครับตัวทำลายดอกเลยแหละ นี่ก็เป็นเฟอร์รารี่พี่น้องครับนี่ ครับ ยังไม่ติด อากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่พี่น้อง ครับ อากาศไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ แดดน้อยไปพี่น้องครับ แดงจักรพรรดิ ใช่หรือเปล่าเนาะนี่เนาะ ผมจำไม่ได้แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะไปถาม ไปถาม แอดมินในกลุ่มหน่อยดอกนี้ใช่แดงจักรพรรดิไหม แต่ก็สวยดีพี่น้องลักษณะดอกสวยมากครับ ส่วนนี่ล่วงไปแล้วหนึ่งดอกพี่น้องครับนี่ รุ่งอรุณนะครับพี่น้อง รุ่งอรุณก็สังเกตเห็นตั้งแต่แรกเลยแหละนี่พี่น้องครับนี่ พอมีดอกปั๊บพี่น้องก็จะเป็นจุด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 แดงๆพี่น้องนี่ ครับ นี่ตรงนี้นะพี่น้องก็จะเป็นจุดแดงๆไปเลยพี่น้อง ไม่เหมือนชาวบ้านเขานี่จะเป็นแบบนี้พี่น้องครับนี่ สำหรับรุ่งอรุณนะครับพี่น้องจะเป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง นี่เขาบานเขาล่วงไปแล้วนะครับโดนฝนเล่นงานพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง FC ไปดู ดอกชวนชมที่เรานั่งแท่นไว้พี่น้องนะครับ มันเป็นดอกอะไรนะ อันนี้รวยจังเลยพี่น้องครับดอกรวยจังเลย สวยงามนะพี่น้องดอกรวยจังเลยครับ นี่ลักษณะช่อดอกเขาครับจะเป็นพุ่มๆไปเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับ ไม้ต้นนี้ก็เลี้ยงดูดีๆนะครับ ใครมีรวยจังเลยพี่น้อง เลี้ยงดีๆพี่น้องครับเดี๋ยวเราค่อยมาตัดแต่งพุ่มใหม่นะครับ พี่น้องก็จะได้ไม้ สวยๆเลยพี่น้องครับ คือดอกอะไรเนี่ยเบอร์อะไรเนี่ยพี่น้องเบอร์8บาร์บี้นะครับ มาดูสิ เมื่อวานยังไม่บานพี่น้องวันนี้บาน นี่ครับพี่น้องครับ นี่คือบาร์บี้ของแท้พี่น้องครับ บาร์บี้ ไม่กลายพันธุ์พี่น้องไม่ติดเชื้อไวรัสแน่นอนนะครับ สำหรับบาร์บี้ต้นนี้พี่น้องผมนั่งแท่นเอาไว้นะครับ5กิ่งพี่น้องเป็นรากตะขาบนะครับ ก็จะเป็นรากตะขาบนั่นแหละนะครับ มีเบอร์6เบอร์10เบอร์8เบอร์9และก็ เบอร์อะไรอีกอะไร เบอร์9และก็เบอร์4พี่น้องนะครับนี่ เป็นไม้รากตะขาบพี่น้องครับ กิ่งจะตรงกันเลยพี่น้องนี่มองไม่เห็นนะครับแบบนี้จะมองไม่เห็นกิ่งมัน เราต้องหันมาอย่างนี้พี่น้องนี่เป็นไม้แต่งพี่น้องไม้แต่ง ร่องรอยของผมตัดทิ้งเนี่ย นี่ครับ ตัดทิ้งหมดแหละพี่น้องแต่งเอานะครับ ให้มันสวยก่อนนะครับไม่เก็บไว้หรอกไม้พวกนี้พี่น้อง ทำไว้แบ่งปัน FC ไปงั้นแหละนะครับ พอได้ค่านมค่าขนม หลานชายพี่น้อง นี่มดเข้ามาทำรังพี่น้อง นะครับนี่ก็เป็นรากตะขาบเหมือนกันพี่น้องครับเนี่ย เอาไม้สายพันธุ์ดีๆเลยนะครับพี่น้องมาตั้งมาทำตอเนี่ย ครับ5 สีเหมือนกันไม้ต้นนี้พี่น้องนะครับแต่ว่าสีนี้ ยังไม่เสร็จนะครับนี่ต้องเอาไปทำใหม่พี่น้อง ผมทำไปแค่3 สีนะครับนี่ เพราะตอนนั้นมันไม่มีไม้พี่น้องครับนี่เหลืออยู่2 กิ่ง2 ฝั่งจะต้องเอาไปทำใหม่พี่น้องนะครับ โอ้ยหนอนผีเสื้อเยอะเลยพี่น้องครับ นี่ก็3 สีพี่น้องครับนี่ ตอเดียวนะครับนี่ แต่จำไม่ได้นะครับ นี่ก็เหมือนกันนี่ เบอร์8พี่น้องเบอร์8ได้ลุ้นอีกแล้วพี่น้องครับนี่เบอร์8เราเก่งมากๆเลยนะครับเรื่องดอก ว่าแต่เขาจะเป็นดอกสีเดียวกันไหมนะครับพี่น้องครับเบอร์8ก็บาร์บี้ โอเคเลย ไม่ติด พี่น้องครับ ก็ดีไปพี่น้องครับผม นี่พี่น้องครับ บาร์บี้แน่นอน นะครับ ถ้าเป็นทรงนี้นะครับพี่น้อง ดูด้านข้าง โอเคนะครับบาร์บี้โดนน้ำฝน ครับ ก็เหมือนกันพี่น้องครับเหมือนกัน ครับ ไม่ติดเชื้อ ไม่กลายพันธุ์แน่นอนพี่น้องครับ นี่พรุ่งนี้ก็จะบานแล้ว บานแล้วพี่น้องครับ โอ้ยเบาวิวเลยดอกไม้เบาวิวเลยพี่น้องครับ น้ำมันแห้งนะครับพี่น้อง เริ่มมีให้ชมแล้วล่ะพี่น้องครับ <coughs> รวยจังเลยดอกสวยมาก โอ้ พี่น้อง ลาก่อนนะครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับผมเอาไว้ดอกมันเยอะๆก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูพี่น้องครับ นะครับผม ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ